แล้วแบ่งกันเลี้ยวได้
อันนี้คือกินจริงนะ
เอออันนี้ก็คือหนูกินจริงจังชอบตำจุ๋ม
จริงเหรอ
เจอหน้าเราแล้วก็ตำอยู่เนี่ย
จริงเหรอ
อุ้ยอันนี้
จริงแล้วเป็นทุกวันที่เราที่เราแบบเดินเดินไปตรงนั้นเออก็มีลูกค้าที่แบบว่าจ้างนอนเราก็รู้สึกว่า จ้างนอนมันมีจริงๆเหรอวะจ้างนอนอ่ะและนอนอย่างเดียวอ่ะมึงนอนก็คือนอนอ่ะกูก็งงเหมือนกันจ้างเด็กไปสิบกว่าคนแล้วไปนอนทุกคนว่าเขาจะให้ให้เด็กอ่ะเรียกว่าป๊า
เออด้วยความที่ว่าเราถามกันมาขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
มีวาร์ปไหมคะ
มีค่ะ Facebook ใช่ไหมหมายถึงว่าให้วับนมเลยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่
เอ้ย
เราจะพูดเกี่ยวกับอะไรนะ
อันนี้เริ่มคำถามหรือว่าไง
อ๋อใช่แล้ว
เออ
เมื่อกี้คือไปเข้าห้องน้ำมาลืมนะคะก็
โอเค
ด้วยความที่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องขอขอบคุณสถานที่ก่อนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านพิมพ์นะคะ
พิมพ์นะคะลาดพร้าวซอยสองค่ะ
ใช่แล้วก็คือเป็นสวรรค์ของคนรักสายเขียวนะคะเรามีทั้งอุปกรณ์นะคะคร่บวงจรเลยเนาะอ่ะไหนดูซิเราสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะกล่องแพ็กเกจคือน่ารักมากเอาไปเก็บน้องเขียวได้เลยเนาะ
สายเขียว ใช ใช่
ไม่ว่าจะเป็นที่บด
มีหลายอย่างไฟชงไฟแช็ก
อ่าไฟแช็กแก้วน้ำถาดคือแบบอุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดเลยนะคะ
ของน่าใช้มาก
แล้วก็มีเสื้อพิมพ์แสนน่ารักไหนอ่ะให้กล้องดูซิให้กล้องดูเออใครที่แบบว่าชอบเสื้อกล้ามน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้นะคะเราก็มีเนาะก็เดี๋ยว
สวยมากเดี๋ยวต้องขอกลับบ้าน
เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะให้กลับบ้านนั่นแหละ
สวยมากแล้วสีแบบเลิศ
เออสีเขาเรียก
เออชอบสีอะไรแบบเนี้ย
earth tone
อืม
โอ๊ตเออเออโทนใช่
มันเป็นสีที่กำลังฮิตเลยมางั้นขอเข้าเรื่องเลยดีกว่าด้วยความที่ว่าเราก็ถามคำถามกันมาเยอะพอสมควรแล้วเนาะ
ค่ะ
งั้นรอบนี้ก็คือเราอยากรู้เกี่ยวกับเรื่อง peak peak เรื่อง dark dark ที่เคยประสบพบเจอสร้างความสะเทือนใจหรือความตกใจอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้กับพลอยอ่ะ
อือหือ
เล่าได้ไหมคะ
เราได้ค่ะ
เรื่องมันเป็นยังไง
วิมีไอติมให้กินด้วยโห
เฮ้ยเลิศ
ตอนแรก
ว้าย
ชอบมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
แล้วแบ่งกันเลี้ยวได้
อันนี้คือกินจริงนะ
เอออันนี้ก็คือหนูกินจริงจังเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
อืม
นี่อาโชว์ step การเลีย
นะอาเชีย อื
โอ้โห
มรสสตรอเบอรี่
ย ขนาดเท่าที่บ้านไหม
โอ้ครึ่งหนึ่งอะ ครึ่งหนึ่งอะ
ทำไม
ครึ่งหนึ่งอะ
อ่ะ ถ้าถ้ามันครึ่งหนึ่งจริงๆนะ เอ็น พี Gel ช่วยได้
ครึ่งหนึ่งอะ
นี่ก็ขายของตลอดเลยนะ
เออมึงมึง
ใครที่อยากสั่งซื้อสินค้าต่างๆของเรานะคะเดี๋ยวเราทิ้งรายแอดการสั่งซื้อให้เนาะไม่ต้องห่วงเลยค่ะได้ใช้กันทุกบ้านแน่นอนมา
ค่ะ
เล่าเลย
เล่าเลย ขอพลิกพีคดัก
ถามอะไรนะ แบบ
เขาบอกว่าเรื่อง
ดัก
อ๋อเรื่อง
ดังๆที่ประสบพบเจอใน
ใช่
ดังๆโอเค
ชีวิต
เออเรื่องดังๆใช่ไหมก็รู้สึกว่าที่เจอมาใช่ไหมที่แบบ ตึแบบตกใจมากเลยก็น่าจะมาเออที่จะจำฝังใจเลยก็คือตั้งแต่เด็กช่วงประมาณมัธยมต้นก็เวลาเดินไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเจอ
สะเทือนใจอะไรเงี้ยอืม
ลุงคนนึงก็ไม่ได้แก่มากหรอกแต่เขาอายุเยอะกว่าเราในช่วงนั้นอะนะ
ค่ะ
คือเขาเหมือนแบบเขาเรียกว่าเด็กบ้านเนาะคือละแวกบริเวณนั้นอะคือเขาไม่ได้เรียนอะเหมือนแบบเออ
เด็ก อืม
ชอบตำจู่
จริงเหรอ
เจอหน้าเราแล้วก็ตำอยู่เงี้ย
จริงเหรอ
โอ้ยอันนี้
จริงแล้วเป็นทุกวันที่เราที่เราแบบเดินเดินไปตรงนั้น
เห็นแล้ว toxic
แล้วก็เออเห็นเรา
รู้สึก
มันไม่ได้ toxic สิมันเจอแบบว่าคนแบบคุกคามอ่ะ
ไม่เห็นเรา
เออ
เออแล้วไม่แจ้งความแจ้งอะไรเหรอ
แล้วจัดการไง
เด็กอะไม่เจอแล้วก็วิ่งตลอดบอกบอกแม่บอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแม่ก็ไม่ได้มารับนะ
ได้บอกได้บอกผู้ใหญ่ไหม
ป้องกันยังไงอะ
อืม
ก็ไม่กลับทางนั้น
อืม
คราวนี้ก็กลับอีกทางหนึ่งอ้อมอ้อมหน่อยแต่ก็กลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้ไปทางฝั่งนู้นมันก็มารออีกฝั่งหนึ่งแต่เพียงแค่ว่า คือจากที่แบบหยิบจูออกมาเลยใช่ป่ะกลายเป็นว่าเออพอมาอีกฝั่งคนเยอะ
อือหือ
มันก็ชักในแบบเอาแบบเสื้อเออในเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังทำอยู่
ในเสื้อผ้า น่ากลัวมาก
แล้วพอเจอหน้าเราก็อ๋ออ๋อแบบร้องอะร้องใส่อ๋ออ๋ออย่างเงี้ย
อ๋อ จริงเหรอ
อ๋อ ทุกวันอ่ะมึงกูพูดจริง
คือเอาจริงนะทุกคนคือตอน
เป็นนานไหมคะ กี่ปี
ๆเรียนจบมสาม
ตั้งแต่ โอ้โหยทุกวันเลย
คือเอาจริงที่เราพูดกันตอนนี้มันอาจเป็นเรื่องตลกนะแต่ว่าจริงๆมันคือภัย
ยอม
สำหรับเด็กคนนึง
คุกคามใกล้ตัว
ใช่
อ่ะ
สำหรับผู้หญิงอ่ะมันเป็นอะไรที่อันตรายมากแล้ว คือเรา แต่ว่าความโชคดีตอนนี้ด้วยความที่มันมีกล้องวงจรปิดเยอะแล้วก็
อืม
ใช่
มีสื่อมีอะไรหลายๆอย่างที่สามารถทำให้เราป้องกันตัวได้แต่สมัยก่อนอะ
ก็ คิดดูดิขึ้นรถเมล์อ่ะเขาก็ตามเราอ่ะ ตามเราอ่ะ
ไปชักบนรถเมล์เหรอ
คือขึ้นขึ้นรถเมล์ใช่แล้วมันก็ไปชักในรถเมล์ต่อ แต่มันนั่งข้างหลังเบาะ
แล้วคนบนรถเมล์ไม่เห็นเหรอ
เออ
ไม่มันนั่งข้างหลังเบาะอะนั่งข้างหลังเบาะแล้วแล้วก็อ๋ออ๋อแบบพูดข้างๆที่เรานั่งเรานั่งเบาะหน้ามันอ่ะ
โอ้ยเหมือน
อืม
มันก็อ๋ออ๋อ
ผีหลอกหลอนเวอร์นี้น่ากลัวมาก
เออ ก็นั่นน่ะรู้สึกเลยว่าแบบต่อไปหลังจากนั้นก็ไม่นั่งรถเมล์เลยก็คือหารค่าแท็กซี่กับเพื่อนกลับบ้าน
อ่ะแล้วมีอะไรอีกที่แบบ
เออ
อยากจะถ่ายทอดให้ผู้ชมได้ฟัง
รู้สึกว่า มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องงานเอ็น เมื่อก่อนเคยรับงานเอง คือแบบว่าเพื่อนชวนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า งานเอ็นแม่งก็ได้เงินดีวะเพื่อนแม่งชวนไปสนุกด้วยได้เที่ยวกับเพื่อนได้มากับเพื่อน
อืม
ค่ะ
ถล่มลึกไปงานอัพ
อืม
พออัพเสร็จเออก็มีลูกค้าที่แบบว่าจ้างนอนเราก็รู้สึกว่า จ้างนอนมันมีจริงๆเหรอวะจ้างนอนอ่ะและนอนอย่างเดียวอ่ะมึงนอนก็คือนอนอ่ะกูก็งงเหมือนกันจ้างเด็กไปสิบกว่าคนแล้วไปนอนทุกคนว่าเขาจะให้ให้เด็กอ่ะเรียกว่าป๊า
นอนก็คือ
อืมนอนเฉย
นอนเฉยๆนอนจริงๆ
นอนอ่ะนอนอ่ะ นอนจริงๆอ่ะก็คือว่าจะเป็นเด็กสิบกว่าคนห้องคอนโดเขาจะเป็นสองชั้น
ไม่ถ้าทุกวันนี้อยากจะพูดว่าถ้ามึงจ้างกูไปนอนมึงไม่ต้องจ้างค่ะถ้ามึงจ้างกูแล้วไม่ทำอะไร
ไม่เด็กเกือบยี่สิบคนมึงจ้างไป
แล้วก็นอนอะไรกัน
อัดกัน ใช่แล้วก็จะมีเด็กโปรดเขาประมาณสักแบบสองคนสามคนได้ขึ้นไปนอนข้างบนกับเขาเพราะว่ามันเป็นคอนโดสองชั้น
หรือว่ามันเป็นความรสนิยมส่วนตัว
แล้วเขา รสนิยมเขา
ใช่น่าจะ
แต่ว่าไม่มีอะไรนะไม่ทำอะไรนะ
บอกว่า คือเขาเป็น feel แบบอยากมีฮาเร็มเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยรู้
ประมาณ
อืม
เปล่าอ่า
ประมาณ แล้วก็แบบขอกลับก่อนไม่ได้นะ
ก็รวยก็อืมก็รวย
ต้องกลับไป แล้วให้คนละแปดพันอ่ะเด็กเกือบยี่สิบคนอ่ะแล้วจ้างงานทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะ
อืม
รวยเวอร์
ใช่แล้ว
ทำงานเดือนหนึ่งได้เลย
ก็เมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าทำงานเองแล้วอยู่ได้แล้วแบบพอตอนหลังๆใช่ไหมรู้สึกว่าแม่งเมา
อืม
เข้าใจไหมคือโดนลูกค้ามอมเออแล้วก็แบบกลับบ้านยังไงไม่รู้
เอาจริงๆก็เหมือนที่เราเห็นในข่าวอ่ะแบบว่าการเอาแบบมอมหรือว่ายัดเยียด
อืม
บางสิ่งบางอย่างเกินขนาดให้กับ
อร่อย
อร่อย
คนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่อันตรายเนาะอันตรายมาก
เจียวฟัน
ก็สาวๆยุคใหม่ที่จะขึ้นมาถึงจุดนี้ก็อยากจะ ให้ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็เอาเท่าที่ไหว
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าก็ไม่สนับสนุน
เพราะ ใช่เพราะว่าตอนนั้นเราเราเราก็เด็กอ่ะเข้าใจว่าเด็กแล้วรู้สึกว่ากินแล้วมันก็ได้เงินแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาแบบยิ่งให้เงินเยอะยิ่งกินเยอะเราก็จะได้เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
อยากให้ทำ อืม
กูก็จะวิจารณ์กินเลยเข้าใจไหมเราเด็กเราเรายังไม่รู้ปริมาณ
เดี๋ยว มึงรอดตายมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไง
แล้วเราไม่รู้ปริมาณตัวเองอ่ะเข้าใจ feel ว่าเออเราก็จะแบบ
เออ
ยังไงดีวะก็กินกินกินเชื่อป่ะติปเป็นหมื่น เออติปเป็นหมื่นติปไม่รวมค่าตัวนะเออแต่กูกลับบ้านยังไงกูจำไม่ได้
อืม อุ้ย ดีไม่โดนแท็กซี่แท็กซี่ฉุดไป
เออ
เพื่อนดีเว้ยเพื่อนเอากลับ
ข่มขืน
ดีแล้วดีแล้ว
บ้าน
เออโชคดี
จริงแล้วก็เคยไปเมากับเพื่อนเหมือนกันไปโชว์ตัว ไปทำท่าสะพานโค้งกับเพื่อน
อ๋อกูเองผู้ประสบภัย
ไหนเล่าสิ
ไปโชว์ตัวถือก่อน
มา
มันปีนโต๊ะลูกค้า
กูเมาอ่ะลูกค้าซื้อดื่มเยอะมากตอนนั้น
โต๊ะสูงขนาดนี้มันปีนโต๊ะลูกค้าอย่างนี้เร็วก็ทำอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็ล้มลงไปหัวฟาดโต๊ะดังโป้งแล้วก็แบบ
อืม
แล้วพี่
ทำไม
แล้วแล้วแล้วมึงเชื่อไหมลูกค้ายันเนี่ย ยันยันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งรับเฟซไปแม่ง add แม่ง add เฟซอะยันกูต้องรับอะ
อืมเออ
add จะแบบเออกูรับก็ได้วะมึงติดใจอะไรกูนักหนา
ไม่ คือแล้วจะบอกว่า ไม่เก็บ ไม่แล้วคือจะบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นอ่ะคือแบบ อายอายบอกว่า
กูอ่ะ
อายมากพูดตรงคนคือแบบ มันวีรกรรมเยอะมากแล้วก็คือมันเมาแล้วก็คือเลือนมากอ่ะเลือนไม่พอใช่ไหมคือเราเป็นคนไม่กินเหล้าแต่ว่าเวลาเราทำงานเราจะชอบว่าแกล้งเมาว่ากินไปเยอะแล้วเพราะเราจะไม่ไม่ให้ใครมายัดเยียดเราอีนี่คือมีเท่า
เออเมาแล้วเลือนอะ
สุด
ไหร่แดกหมดเลยแล้วถ้าสะพานโค้งไม่พอ
กินหมดอะ
ไปปีนโต๊ะไปอะไรทำลายข้าวของไปยืนแหกปากโวยวายหน้าร้านแล้วก็แบบพี่ดอกมึงทำอะไรลงไป
โอ้อะไรก็ไม่รู้อะ
สร้างตำนานเพื่อนจำได้ขนาดนี้
โอ้โหสร้างตำนานอันนั้นเป็นภาพฝังใจถึงทุกวันนี้ อ๋อใช่ความพีคอย่างหนึ่งคือตอนนั้นไปเปิดเพลงอ่ะนิกกี้ก็เป็นดีเจเนาะแล้ว มีลูกค้ายื่นแก้วให้นี่ก็เลย
อีเหี้ยนี่ เอออีเหี้ยนี่เขาอยู่ๆเขาอยู่น้ำมาจากไหนไม่รู้ กูก็
เออ
คือเขาลูกค้าเขายื่นมาเราก็กินแล้วเราก็บ้วน
คือนี่ไม่เห็นเธอกินเหล้าไงฉันก็เลยเอาน้ำเปล่าขวดนั้นให้
กูไม่ได้กินเหล้ามึงอะคิดไปเองกูก็บ้วนบ้วนเหล้าออกจากแก้วแล้วก็ไปวาง
ศึกเพื่อนแฉกันตอนนี้
เอาไปวางบนตรงดีเจที่มันเปิดอีนี่เขาหิวน้ำเว้ยเขาอยู่ๆเขาเดินมากี้กินไม่ได้เหล้าที่กูบ้วนเอ้า
แต่แดกไปแล้วแล้วก็คือแทบอ้วกเออเอื้อเอื้อเนี่ยบอกว่าเฮ้ย
แล้วกลืนไปแล้วร้อนท้อง ไอ้เหี้ย
ตอนกินน้ำไปใช่ไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรวะทำไมน้ำรสชาติแปลกๆจะอ้วกแล้วพอมันบอกว่าน้ำลายกูกูกินไป
สะใจเวอร์
กูหอ
สะใจเวอร์
น้ำลายไหลเลยอะ
กูหอ
จะโอเค
กูก็ เออเรื่องนี้กูหาจริงกู
เออ
กี้กินไม่ได้แต่แต่คือระหว่างที่พูดอ่ะ
คือ
แม่งกลืนลงไปแล้ว บอกทำไมอ่ะทำไมถึงกินไม่ได้อ่ะกู
มันเป็นความอัปยศอสูงที่สุดในชีวิต
กู อีนี่คงคิดอ่ะมึงอีกแล้วมึงสร้างตำนานให้กูอีกแล้วกูจะจำมึง
อืม
คือแบบว่าอยากจะเลิกคบมาก
เออ
กูนึกแล้วกูก็ขำอ่ะกูเตือนแล้วแต่กูเตือนไม่ทัน เออ
ไม่แล้วเธอไปเต้นหน้าเวทีอยู่ไงแล้วนี่ก็แบบ
ก็เป็นคนไม่กินเหล้าแล้วไงก็กินแบบกินนะพอประมาณอะไรอย่างเงี้ยขนาดลูกค้าให้เยอะนะแต่ไม่กินเลย
โอ้โห
ร้องไห้
มัน
ร้องไห้
พูดถึงเรื่องนี้มันจะอ้วก
จะอ้วก
เออ
มันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้
อือหือ
อ่ะมีอะไรอยากจะถามนะ
อยากจะถามว่า กินอะไรคะทำไมสวยจัง
โอ้โห ไม่สวยเลยอะไร
เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากแล้วก็
อืม
แบบ
อ่ะพี่อยากรู้เลยอะ
อืม
ทำไมถึงเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองไม่ว่าจะสรีระหน้าตาต่างๆทั้งที่เราอ่ะมีรูปซับสวยขนาดนี้แล้วอ่ะ
เออ ใช่เราเป็นคน ใช่
จริงเหรอ
อืม
อืมหน้าเด็กมาก
ชอบมีคนบอกว่าไม่สวย
ใครเดี๋ยวจะไปตบให้
ใคร จำฝังใจแน่เลย
อีนั่นคือใคร
ไม่
ใคร
ก็แบบว่าตอนเด็กๆอย่างเงี้ยก็จะมีเพื่อนชอบเรียกอีเหยิน อีต้องแบบ
อืม
แบบว่าเออเราไม่สวยอีขี้เหร่อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
แต่ตอนนี้เรา
เขาเรียกว่าเอ็นดู
เราก็ฝังใจคือแบบว่าทำฟันตอนแรกดัดฟันใช่ไหมมีคนด่าว่าเราฟันเหยินหรืออะไรเงี้ยเราก็ไปดัดฟันพอดัดฟันเสร็จพอเหล็กออกอุ๊ยฟันกูสวยแล้วก็โดนด่าอีกว่าฟันเหลืองพอฟันเหลืองกูทำวีเนียร์เลยจ้ะคือแบบคือคราวนี้ด่ากูไม่ได้แล้วไง
อืม
คือมันสุดในฟันแล้วไงมึงเข้าใจปะ
ไม่หรอกถ้าพูดจริงๆนะชีวิตคนเราอ่ะเราไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้เราแบบเออ
ไม่มึงแต่กูเหมือนเหมือนกินขี้มาจริงๆ จริงๆกูเหมือนกินขี้มาจริงดัดฟันเจ็ดปีอะ
บอกว่า
เออดัด
ดัด
ไม่
ฟัน
ฟันเจ็ดปีพอกับนายกอะ
บอกว่าถ้าฟันเหลือง
พอกูถอดเหล็กปั๊บนายกออกเลย
ถ้า ถ้าฟันเหลืองขนาดนั้นไม่ทราบว่านิกเอ่อนิกกี้พิมพ์เขามียาสีฟันขายเหรอ
ไม่มียาสีฟันเลยอะสิ ไม่มียาสีฟันอะ
น่าต้องทำแล้วแหละ
ต้องทำแล้วแหละ
ขออนุญาตให้พี่นิกกี้นะคะผลิตยาสีฟันเพิ่มด้วยนะคะเพราะว่าแขกรับเชิญเราฟันเหลือง
ไม่ตอนนี้ไม่เหลืองแล้วแต่ถ้าวีออกก็อาจจะเหลือง
เออ
โอ้ยขำ อ่ะ อุ๊ยมีลูกค้ามาลูกค้าเขาจะมาซื้อเขียว
อุ้ยลูกค้าหล่อมาก
อุ้ย ตอนแรกปิดค่ะตอนนี้ welcome ค่ะ welcome ไม่ถ่ายแล้วงาน
หล่อมาก
พักก่อนค่ะ
หยุดก่อนทำงานค่ะ
พักก่อน
เดี๋ยวหนูช่วยขายไหมคะพี่
เอาอะไรดีคะ
โอ้
หรือว่าจะเอาหนู
หรือว่าจะเอาหนูอุ้ยเขาถอดแว่นด้วยอ่ะมึง เขาถอดแว่นด้วยอ่ะ
งานการไม่ทำแล้วพี่ชนีทั้งหลาย
เออ
พี่นิกกี้ถึงกับขำอ่ะ
เออ
คือเห็นอย่างนี้คือพี่นิกกี้ยืนขำหลัง
ฝรั่งเข้าบ่อยฝรั่งเข้าตลอด
อ๋อ
อุ้ยต่อไปออฟฟิศที่น่าจะเปิดเป็นต้องบอกก่อนว่าที่พิมพ์สาขาเนี่ยพิมพ์เนี่ยเป็นสาขาแรกของเราที่เราเปิดเนาะเป็นร้านที่แบบว่าเกี่ยวกับสายเขียวโดยเฉพาะแล้วก็เออ
ค่ะ อือหือ จะมี
ใช่แล้วที่เนี่ย
เออ กูเลย
จะเป็น official ที่ว่ามีแบบสาวๆอย่างพวกเรานะคะมาประจำการอยู่ที่นี่ด้วยเพราะว่าเราจะมานั่งดูผู้ชายทุกวันค่ะ
ใช่ ใช่ เนี่ย ถ้าฝรั่งหล่อขนาดนี้ก็ต้องมาทุกวันแล้ว
เอ อคือที่นี่นะคะก็จะมีบริการแบบว่าเกี่ยวกับสายเขียวนะคะดูทางด้านหลังได้เลยอุปกรณ์ครบวงจรนะคะแล้วก็
เนียนบ้อง
ใช่อุปกรณ์ครบวงจรเลยแน่นมากบอกเลยว่าที่นี่ของดีเออ
ใครที่แวะมาแล้วก็ถ้าไม่อยากสั่งซื้อออนไลน์มาซื้อที่นี่ได้นะคะมีทุกสิ่งเล่ย
ใช ส่วนสินค้าใช่
จะเจอแม่เรานะคะถ้าเกิดมาที่หน้าร้าน
อะไรนะ
จะเจอแม่เรา
อ๋อแม่เราแปลว่าอดีตกะหรี่เก่า
ใช่ อันนี้ก็คืออดีต
อันนี้อดีตกะหรี่ทุกวันนี้
ลูกลูกกะหรี่ลูก
อ๋อ อันนี้ลูกกะหรี่อันนี้แม่เราอันนี้ล่ะอ๋อล่าสุดฉันก็เป็นแม่เราก็เป็นลูกกะหรี่ฉันเหมือนกัน
ล่าสุดเป็นกะหรี่ ไม่
ค่ะก็นอกจากจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับสายเขียวแล้วเราก็มีสินค้าสมรรถบำรุงเขาเรียกอะไรนะเสริมสมรรถภาพบำรุงเกี่ยวกับทางเพศนะคะ
ค่ะ
ใครที่แบบว่าไม่อึดไม่ถึกไม่ทนน้ำน้อยอะไรเงี้ยแนะนำเลยเรามีครบทุกอย่าง
แล้วก็มีอุปกรณ์ของทางพิมพ์นะคะแก้วสวยมาก
โอ้แก้วสวยมากเลยอ่ะ
กินด้วยแก้วพิมพ์นะคะน้ำจะหวานขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์
จริง
ค่ะ
อืมนี่
เพราะว่าใส่
กินไหม
เฮลบอยหรือเปล่า
ไม่ใช่เหล้าไม่ใช่อ้วกบ้วนใส่นี่อีกเหรอ
เออ แปลกๆหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าเอาจริงๆแก้วเนี้ยเป็นแก้วที่สามารถควบคุมความเย็นได้ดีเอ่
ใช
อแล้วแบบว่าตัวนี้ก็คือพกไปไหนไม่อายใครแน่นอนก็ให้ความกิ๊บเก๋ยูเรกาเออแก้วสวยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้านี่เราก็มีนะอนาคตคือเราจะเปิดแบบทุกอย่างเลยครบวงจรเนาะก็
แก้วสวยเออ ว่าอีกหน่อยนะพี่นิกกี้นะน่าจะแบบมีทุกอย่างสกกระเบือยันเรือรบ
ผ่านมาแถวเนี้ย ใช่
จริง
ก็คือถ้าแบบว่าแวะมาแถวเนี้ยก็คือสามารถแวะเข้ามาได้เพราะว่าพวกเราก็จะประจำการอยู่ที่นี่นะคะที่พริมนี่เลย
ใช่ค่ะ
ข้างบนก็จะมีสตูด้วยเนาะต้องแบบว่าขอโฆษณานิดนึงนะคะเพราะว่าเขาทำไว้ดีจริงๆนะคะ
เลิศ
ใช่เออด้วยความที่ว่าเราถามกันมาขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
มีวาร์ปไหมคะ
มีค่ะ Facebook ใช่ไหมหมายหรือว่าให้วับนมเลยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่
เอ้ย
อ๋อ
อ่าเฟซบุ๊ก
Facebook ไอ
Facebook
จี
ไอจี
TikTok อะไรช่องทางการติดตาม
เฟซ Facebook ก็จะเป็นพลอยไพลินธนวัฒน์เป็นภาษาไทยค่ะ ส่วนไอ
ค่ะ
จี นะคะ P L O Y underscore K N I G H T ค่ะ TikTok ก็จะเป็นพลอยพาลองค่ะ
ก็
อย่าลืมไปตามกันนะคะ
ใช่ ก็คือใครที่อยากติดตามเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์วาร์ปให้ตรงนี้นะอะไรแล้วของเราล่ะเอออยากรู้พิธีกร
ใช่ พิธีกร
เฟซชื่ออะไรจำชื่อเฟซตัวเองไม่ได้เดี๋ยวเมื่อกี้
จำจำได้สิแหมจะตีกันแล้วพิธีกรสองคนนี้ที่อยู่ด้วยกันคือตีกันเวอร์ อีกนิดนึงจะเต้นแล้วนะ
อ่ะอ่ะพูดมาชื่อ
ชื่อกิบวชาค่ะ
ช่วงนี้กำลัง mass เลยนะคะใครอยากดูแบบว่าคลิปเต้นเซลล์ๆนะคะ
แมดเวอร์ ใช่
เต้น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 โชว์เต้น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 โชว์
เออ เออ
พี่นิกกี้คือบิวว่าชอบสิ
เอออ่ะก็น้องกิฟราชานะคะก็ สวยค่ะ
สวยค่ะสวยแน่นอน
ไม่มีคำอื่นเลยนอกจากคำว่าสวยนะคะส่วนนี้ก็ชื่อ Facebook ชื่อเขมิกาดิดวรกุลนะคะเป็นภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวทิ้งว้าไว้ให้ส่วน ไอ จี ก็ชื่อคุณกิกกี้แล้วก็ อ่ะ
โชว์หุ่นโชว์หุ่นโชว์หุ่น
เดี๋ยวเออ
โชว์โชว์โชว์
โชว์หุ่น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 
อ่ะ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 
คอยโชว์หุ่นคอยโชว์หุ่นแขกรับเชิญโชว์
ด้วย
แขกรับเชิญบ้างแขกรับเชิญบ้าง
หุ่น โชว์หุ่น
กูต้องกูต้องด้วยละ
ไม่พี่นิกกี้อันนี้อยากดูเองแล้วแหละ
โชว์หุ่นโชว์หุ่น
เออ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 
อันนี้คืออยากดูเองเป็นการส่วนตัวแล้วแหละ
เออ
เอองั้นเดี๋ยวขอพูดตรงนี้ก่อนว่า ใครที่ ช่วงนี้เห็น Facebook พี่นิกกี้แปลกๆไปนะคะอยากบอกให้รู้ไว้ว่าโดนแฮ็กนะคะก็เราก็ยังมีแฟนเพจ
ใช่ค่ะโดนแฮก
Official ให้ไปติดตามหรือว่าจะสั่งของหรืออะไรที่นั่นก็ได้นะคะเพราะว่าเฟซพี่นิกกี้ก็คือไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้จะกู้ได้ไหมกู้ได้กี่โมงก็ไม่ทราบ
ค่ะ อ่า อ่าเดี๋ยวจะทิ้ง ไลน์ แอดแล้วก็เฟซเพจ Facebook Official ไว้นะคะ
ใช่ต่างๆสำหรับคนที่แบบว่าอยากติดตามข่าวสารอะไรเรื่อยเปื่อยเนาะอ่ะ งั้นมาเข้าสู่คำถามช่วงสุดท้ายของพวกเรา เอ่อขนาด ชอบขนาดแบบเล็กกลางใหญ่ยาวอะไรเงี้ย
ใหญ่เล็ก
สำหรับนี่เหรอขนาดมันไม่ได้สำคัญ
ลีลาสำคัญสุด
มันอยู่ที่แบบว่าแรงดันและความถี่
เอ
เออ
ชอบซอยทีที
อ
อะไรซอยถี่ขนาดไหนทำให้ดูดิ
ชอบซอยทีทีแบบว่าถ้ามันซอยไม่ ซอยกับใครดีวะเนี่ยกู
ดูเออ
ก็เก้าอี้ก็ได้อะ
ยังไงอะ
เอ้ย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  ถี่ขนาดนั้นเลย
ขนาดเอาต้องขนาดนั้นนะคะ
อ๋อ
อะถี่ขนาดนั้น
ต้องขนาดนั้นเลย
แบบว่าเล็กใหญ่ไม่สำคัญ
ใช่
อืม
แล้วคือเคยเจอเล็กสุดเท่าไหร่
เคย เคยเจอลิสุดเท่าไหร่ก็เอาเอาจริงๆก็คบคนเดียวสิบหกปีมึงกูจะเจอจู่มากี่อันวะ
อ๋อแล้ว
ก็เจอเจอสี่เก้าอยู่ประจำอะค่ะ เจอสี่เก้าอยู่ประจำ
เอ็นพี Gel
เอ็น พี Gel ค่ะ
เพิ่ม size up ขนาดนะคะอาจจะสี่เก้าอาจจะเป็นห้าสอง
ไปห้าสองอะไรอย่างงี้
เออฟุกฟุกก็ห้าสี่นะคะ
เอาให้มันห้าสิบให้ได้ก่อน
อ่ะคำถามต่อไปที่อยากรู้เลย
อืม
เรื่องอะไรวะ
ประตูหลังสิเออ
อ๋อ เคยลองเคยลองประตูหลังวะ
อยากรู้
ประตูหลังเหรอไม่เคยเคยใส่ใส่ไปแบบนิดนึงอะแล้วเจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บมากเข้าเข้าไปแค่ครึ่งหัวขนาดสี่เก้านะมึงรู้สึกว่าเจ็บอะ
เจ็บ
ทำเอาออกเลย
โอ้แค่ขี้ยังบาดตูดเลยจะเอาอะไรมั่ง
ใช่ขนาดขี้ก้อนใหญ่อะกูยังแบบว่ากูเนี่ยเวลากูนั่งขี้กูยังต้องทำแบบเนี้ยแบบว่าเอามือแบบแหกรูตูดอะ
จริงเห
โอ๊
เข้าใจปะ
รอ
ย
พอขี้กูก้อนใหญ่มาก
เคย ไม่
หลังกล้องแบบ
ไม่เคยทำอย่างนี้จริงเหรอเวลาขี้
กูทำทุกรอบให้กูขี้ค่ะ เพราะกูแบบว่า
หิวเลยอ่ะหิวเลย
หิวขี้
หิวขี้เหรอ
หิว หิวยังไม่ได้กินข้าวเช้าหิวเลย
อ๋อ
เพราะว่า ใครก็เรียกว่าพลอยขี้เลื่อนลาดไปอ่านใน YouTube ไปเปิดใน YouTube ได้พอสามแสนเพราะว่าดังมาจากเรื่องขี้
เออ
ก็คือเธอจะแบบว่ามานั่งอย่างนี้เหรอแบบว่าสมมติสมมติว่าเธอขี้อยู่แล้วเธอก็มานั่งแหกตูดอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย
ฉันชอบเล่นขี้ค่ะ มันไม่ใช่ก็คือแบบว่าเวลาเรานั่งใช่ไหมมึงแล้วแบบคือปกติผู้หญิงมันจะเบ็ดเบ็ดใช่ป่ะแต่ฉันไม่เวลาฉันขี้ฉันก็เอามือแหกรูตูดเพราะว่าแต่นี่
อืม
skill การขี้นะทุกคนถ้าใครขี้แข็งใช่ป่ะให้เอาน้ำฉีดตูดก่อนให้มันมีแบบหล่อลื่นที่ตูดแล้วก็ใช้อันนี้แหละมันจะออกง่ายขึ้น
คุณ ชอบ
มันจะออกง่ายขึ้น
เธอ เธอเคยทำอะไรแบบนี้ไหม
ไม่ค่อย
ใช่ด้วยค่ะ
เพราะว่านี่เป็นคนที่ไม่รู้นะไม่ชอบนั่งในห้องส้วมนานๆอยากให้แบบขี้ออกเร็วๆ
อ๋อ เออคือใช้น้ำช่วย
ใช่แล้วก็ใช้มือเนี่ยแบบแล้วก็แบบดันรูตูดอะไม่รู้นี่ skill แบบว่าชอบ
คนอื่นใช้นิ้วก็
แปลกใหม่มาก
คือเกี่ยวนะคะส่วนนี้นี่คือแหวกตูดให้ทีนะ
แปลกใหม่มาก
จริงจริง
ฉันชอบตากล้องว่ะตากล้องแบบ
จริงๆไปลอง
<laughs> ไปลองดูนะพี่
อ่ะด้วยความที่ว่าเราคุยกันมาจนถึงช่วงนี้แล้วเออก็เรื่องเล่าต่างๆก็เย่อะมากเลยแค่ไม่กี่นาทีแต่ว่าเหมือนแบบเรารู้
ใช่ ใช อืม เจาะลึกสุดในชีวิต
เจาะลึกเบื้องลึกเบื้องหลังคือเรื่องนี้อาจจะไม่เคยแบบแทบไม่แพร่ออกที่อื่นนะคะเพราะว่าเราจะไม่สามารถเผยแพร่ความอุบาทของตัวเองให้คนอื่นรู้ได้
อ่า อ่าฮะ <laughs>
แต่วันนี้นะคะเราล้วงลึกล้วงจริงนะคะล้วงไป่ถึงตูดนะคะอ่ะ
ใช <laughs> โดด
ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะร้านพิมพ์นะคะมีทั้งอุปกรณ์สำหรับสายเขียวนะคะสวรรค์ของสายเขียวมีทุกอย่างใครไม่เคยตกโลกมาที่นี่คุณได้รู้เลยและที่สำคัญนะคะเรามีเครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะผลิตภัณฑ์นะคะแบบว่าเสริมสมรรถภาพแล้วก็มีครีมทารักแร้นะคะใครจุกแร้ดำนะคะแคมคล้ำเออ
นี่นะคะ มาที่นี่เลย เสริมใช่ เหมาะสำหรับผู้หญิงที่
ตัวนี้ตัวนี้เป็น white white booster นะคะใครจุกแร้ดำอ่ะผู้หญิง้ผู้ชายใช้ได้จุกแร้ดำแคมดำนะคะปาดไปเลยค่ะทารักแร้เสร็จอ่ะปาดรูดไปเลยนะคะบอกเลยว่าสว่างกระจ่างใสขึ้นแน่นอนและที่สำคัญเรามีผลิตภัณฑ์อีกมากมายเลยรวมทั้งเสื้อผ้าหมอนเอ่ย
ใช่ผู้หญิงผู้ชายใช้ได แน่นอน
พวกนี้นะคะมีหมดแล้วเดี๋ยวเรามีเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะเปิด เปิดอีกเยอะเลยเนาะมีสินค้าที่เราจะผลิตออกมาอีกเยอะเลยก็ฝากติดตามด้วยสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าต่างๆนานานะคะสามารถแอด
ใช่ ข้างล่างเลยค่ะ
มาที่ตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราทิ้ง เขาเรียกว่าอะไรนะ
ช่องทางการติดต่อ
เออช่องทางการติดต่อให้นะคะหรือแอดมาที่
ช่องทางการติดต่อ
ไลน์ นิกกี้เก้านะคะเราก็ มีแอดมินคอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ตอนไหนไม่ตอบแปลว่าแอดมินหลับค่ะ
ไม่แปลว่าแอดมินเมา
ใครที่ไม่สะดวกสั่งซื้อก็
แอดมินเมา
มาที่นี่ได้เลยใครที่ไม่สะดวกสั่งซื้อนะคะมาสั่งที่นี่ได้เลย
ใช่แล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้รักเราชอบเรานะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยและที่สำคัญนะ
Subscribe นะคะ
อี พี หน้าบอกเลยว่าสาวที่เราจะพามาเนี่ย ต้องบอกว่าชื่อคุณตูตา
ใช
เออ่สวยแซ่บเผ็ดเด็ดมันนะคะใครที่แบบว่า
สวยแซ่บ ค่ะ
อยากชม อี พี ต่อไปนะบอกเลยว่าดูเดือดไม่แพ้ อี พี นี้แน่นอนก็ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนขอตัวไปก่อนโอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ